สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Startup Journey รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับ startup ไทย ที่ประสบความสำเร็จ ขยายธุรกิจไกลระดับโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับ startup รุ่นใหม่ที่กำลังจะทำธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับ GetLinks ค่ะ เว็บไซต์หางานสำหรับคนสายเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของเอเชีย ซึ่งตอนนี้นะคะขยายไปแล้วกว่า 6 ประเทศ ภายในเวลาเพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ การเดินทางจะน่าสนใจขนาดไหน แล้วอะไรคือกลยุทธ์ในการบุกตลาดโลก เราไปรู้จักกับ GetLinks กันเลยค่ะ
GetLinks เป็นเว็บไซต์หางานสำหรับบุคลากรสายเทคโนโลยี คือเราเชื่อว่าถ้าเราหาบุคลากรกลุ่มนี้ไปให้กับสตาร์ทอัพต่างๆ ไม่ว่าจะใหญ่เล็กกลางก็ตามเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงและสร้างโลกใบใหม่ไปด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณป๊อป พลภัทร ทรงธัมจิตตินะคะ CMO และ Co-founder ของ GetLinks ค่ะ พี่ป๊อปคะนี่เห็นว่าเป็นเว็บไซต์หางาน
ครับ
อย่างวันนี้มาสมัครงานได้ไหมคะ
ไม่ให้สมัครได้ไหม <laughs> ได้ฮะได้ฮะแต่ว่าคืออย่างนี้คือ
อ้าวเฉยเลย แล้วมันมีขั้นตอนยังไงกันบ้างคะ
GetLinks เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าเราไม่มีการสมัครงาน แต่ว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่ามาฝากโปรไฟล์ จากเดิมที่เราต้องไปเลือกหาโอกาสต่างๆเนี่ยนะฮะในแพลตฟอร์มของ GetLinks เองก็คือว่าจะเป็นการที่โอกาสวิ่งเข้ามาหาเราแทนนั่นเอง
อืมแล้ววิธีการฝากนี่มีขั้นตอนยากไหมอะคะ
ได้ครับ จริงๆง่ายมากเลยคือการกรอกโปรไฟล์เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าประมาณ
ค่ะ
2 นาทีนะครับปุ๊บกดปั๊บแล้วก็มีการใส่
อืม
CV ตัวเองเรียบร้อยนะใส่ skill ตัวเองให้เรียบร้อย
ค่ะ
เหตุผลที่ต้องใส่ skill เพราะว่าเราเนี่ยโฟกัสในเรื่องของตัวเทคโนโลยี talent
ค่ะ
หรือว่าบุคลากรสายเทคโนโลยีก็ตามนะครับผม
ค่ะ
คนกลุ่มนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า skill set ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้ากรอกโปรไฟล์ที่ชัดเจนเนี่ยเราใส่ skill set ที่ชัดเจนเนี่ยโอกาสในการ match กับ opportunity หรือโอกาสที่ได้ทำงานกับบริษัทที่เราชื่นชอบเนี่ยจะมีโอกาส match ได้สูงกว่า
อืมงั้นวนขอลองกรอกเลยได้ไหมคะ
ได้เลยลองดูไหม
โอเค
ได้ครับ เกิดมาจากปัญหาตรงที่ว่าเราเริ่มทำสตาร์ทอัพของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะในการหาบุคลากรเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะครับสตาร์ทอัพเนี่ยมันเหมือนการสร้างอะไรบางอย่าง แล้วก็การแก้ปัญหาอะไรบางอย่างถูกไหมครับแต่ว่าคน 3 กลุ่มเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วย skill set ต่างๆที่แตกต่างกัน แต่ว่าพอมารวมตัวกันปั๊บมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นนะครับ Developer นะครับหรือว่าโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นผู้สร้างนะครับผม Designer เป็นผู้ออกแบบ Digital Marketing เป็นผู้ทำการตลาดนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Insight มันมาจากทางด้านการตลาดนะครับส่งไปให้ดีไซเนอร์ออกแบบประสบการณ์ของลูกค้า แล้วก็ส่งไปให้ Developer เป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะครับตลาดในเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์แอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆในอนาคตเนี่ยล้วนแล้วจะถูกสร้างมาจากบุคลากร 3 กลุ่มนี้นั่นเอง จริงๆ หลักการของเรามันง่ายๆเลยคือ ในตลาดที่มีความ niche ขนาดนี้แล้วมันมีdemand สูงมากๆ ในเรื่องของเทคโนโลยี talent นะฮะสิ่งที่เราโฟกัสไปในเรื่องของการตลาดของเรา คือเราพยายามจะดึงดูดและ หาหรือสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มเทคโนโลยี talent ที่เข้ามาในแพลตฟอร์มเรานะไม่ว่าจะเป็น developer designer digital marketing นะครับผมเพราะฉะนั้นพอการเข้ามาปั๊บเนี่ยแล้วได้เกิดประสบการณ์ที่ดีในการหางานหรือการฝากโปรไฟล์แล้วมีโอกาสดีๆเข้ามาในแพลตฟอร์มของเราเนี่ย มันเลยทำให้การส่งต่อประสบการณ์ไวรัลมากๆ ไปในกลุ่มคน talent อื่นๆ ให้เข้ามาในแพลตฟอร์มของเรา
จาก pain point นะคะที่หาคนมาทำงานในสตาร์ทอัพไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นแพลตฟอร์ม GetLinks ขึ้นมาค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้น เห็นบอกว่ายังมีการขยายไปอีกกว่า 5 ประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มีประเทศอะไรบ้างคะเราก็อยากจะรู้ว่าองค์กรเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหนถึงจะขยายได้ แล้วก็มีกลยุทธ์อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ป๊อปช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้เลย เอางี้น้องเหวินเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยดีกว่าว่าไทม์ไลน์จริงของ
ค่ะ
GetLinks เป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้เห็นทีมนิดหน่อยด้วยในบริษัทไปกันดีไหม
โอเคค่ะ
ครับผมไปเลยครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือเรามีคนจากหลากหลายประเทศเลยนะที่นี่นะครับ ก็จริงๆที่เคยนับเนี่ยคือมีคนจากประมาณ8สัญชาตินะที่ เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำตัว GetLinks ให้แพลตฟอร์มให้เกิดขึ้นพร้อมกัน
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือเรามีในกลุ่มที่เราอยู่ใน 6 ประเทศก่อนนะไทยแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วก็อีก 4 ประเทศก็คือว่าสิงคโปร์เวียดนามฮ่องกงเนี่ยจริงมีทุกประเทศเลย แล้วก็มีคนประเทศอื่นด้วยที่เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีskill ที่เราต้องการ เช่นมาเลเซีย หรือว่าคนฝรั่งเศส
ค่ะ
หรือว่าคนแคนาดานะครับที่เข้ามาแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
5:30, they're saying 5:30.
And when you look at the recruitment business
จริงๆ ทีมของเราครับก็คือผมมีpartner เป็นคนฝรั่งเศส เป็นคนฮ่องกง แล้วก็ผมเองก็เป็นคนไทยถูกไหมคือเราเลยมีvision ที่ค่อนข้าง international ตั้งแต่ day one ก็คือเราอยาก expand ไปในเอเชียนะครับ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่เราเริ่มต้นแล้วกันนะครับ คือเราได้มีโอกาสไป accelerator ที่อเมริกานะครับไป accelerator คือโครงการบ่มเพาะ 500 Startup Accelerator ที่ Silicon Valley เลยนะครับ เราไปอยู่ที่นั่นมาประมาณ 4-6 เดือนนะครับผมเขาบ่มเพาะเราตั้งแต่ day one แล้วก็พยายามจะเขาเรียกว่าอะไรเหยียบคันเร่งให้เราไม่ผิดเหมือนสตาร์ทอัพอื่นๆ แล้วก็ให้เราสามารถเติบโตได้เร็วกว่าสตาร์ทอัพอื่นๆ คือวันนั้นมันเป็นวัน pitch day คือเราไป pitch day คือไปเหมือนขึ้นเวทีแล้วกัน แล้วก็ไปเล่าประสบการณ์ หรือไปเล่าบริษัทเราเนี่ยในเวลาอันสั้นให้กับ investor ที่มาจากทั่วโลกนะครับผมพอเราเริ่มซ้อม pitch ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจคำว่า Thailand เพราะว่า investor เขามาจากหลากหลายทั่วโลกมากถูกไหมครับแต่เขาก็จะเริ่มเข้าใจว่า Southeast Asia คืออะไร สุดท้ายเราก็เลยมาลงเอยว่าเฮ้ยคำว่าเอเชียเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่เราเริ่ม pitch มาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีvision ในหัวว่ามันสามารถต่อยอดไปในประเทศต่างๆ ในเอเชียได้ ไม่ใช่แค่เราจะมาทำแพลตฟอร์มในไทย
Yeah. But it can
How can we create this ecosystem of company is really where we have started GetLinks, with this hope that one day the next Silicon Valley will be in Bangkok, but not only in Bangkok, because we are a regional company, so also in Singapore, in Hong Kong, etc. So that's the vision for GetLinks, redefining what works mean at the edge of the digital era.
GetLinks is doing great job at the moment. They are expanding in 6 countries, and one of that is Vietnam. So I'm very glad and very proud to be a Vietnamese who work for GetLinks and also work for the Vietnam market. Yes.
I believe that international companies work out to be stronger because we have different viewpoints that add as a value to an overall organizational structure. So this becomes very, very important for any business these days, especially when the world is so connected. I truly believe that the strongest companies are the ones with the most cultures working within them, because there's just too, too many ideas coming from different parts of the world coming together. Yeah.
Like, no, this is a legit business. Like, it's okay. Like,
Yeah.
ทีมที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และนี่ก็คือรูปแบบของทีมที่ดีที่จะช่วยกันลุยตลาดอินเตอร์ค่ะ
ที่คนหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือว่าพี่เอนะครับคนนี้ก็คือจะนะครับจะเป็น CTO กับ Co-founder ของ GetLinks นะครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นห้อง Hacker Valley นะครับ ก็คือเป็น ผู้ที่พัฒนา Product ของ GetLinks ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบมาเนี่ย การดีไซน์ของเราก็คือเราจะดีไซน์ Globalized Product ก็คือเป็น Product ที่สามารถจะเอาไปวางที่ต่างประเทศแล้วก็ทำงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าใหม่หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเก็บอยู่บนคลาวด์ทำให้สามารถจะเข้าถึงได้จากทุกๆประเทศ AI ก็คือการที่เราเก็บข้อมูลของ Candidate ว่าแต่ละคนเนี่ยมี skill อะไร มี preference อะไร แล้วก็เอามา match กับข้อมูลของบริษัทที่ต้องการ Candidate แบบไหน ตัว AI เนี่ยก็จะพยายามจะ match เพื่อให้ Candidate เนี่ยสามารถได้งานที่ตัวเองต้องการจริงๆ แล้วก็ Company ก็ได้ Candidate ที่บริษัทต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวระบบ Matching เนี่ย ให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้น การที่จะย้ายงานหรือว่าการที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกเนี่ยก็จะเป็นจริงมากยิ่งขึ้น
ในฐานะที่เป็นคนทำงานสาย tech มันก็ช่วยให้เรา ประหยัดเวลาในการที่จะมองหางานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีครับ จากเดิมถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือต้องมานั่งหาทั้งวัน ต้องมาไล่อ่านทีละเว็บอะไรเงี้ย แต่พอมี GetLinks เนี่ยมันก็ช่วยให้เราเข้าหางาน แล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นครับผมเราโฟกัสที่ตลาดแค่ประเทศไทยนะครับ แต่พอ GetLinks มีฟีเจอร์ที่ให้ เราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เราไปทำงานต่างประเทศได้ครับ มันก็ทำให้เราเปลี่ยนใจเปลี่ยนมุมมองที่จะ ผลักดันตัวเองไปต่างประเทศมากขึ้นครับผม
นี่เลยนะครับก็เป็นไทม์ไลน์ของ GetLinks นะฮะทั้งหมด
โอ้อันนี้พี่ป๊อปไปประเทศอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ใช่ตั้งแต่ต้น ใช่ก็จริงๆแล้วเราเริ่มนะฮะจากการที่เราไปจัดงานที่เวียดนามก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีการไป launch ในอีเวนท์ที่เรา partner ด้วยเนี่ยจากที่สิงคโปร์นะครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็เริ่มไปที่อินเดียเกาหลีนะฮะแล้วก็ตามมาจนถึงมาเปิดฮ่องกงในทีหลังนั่นเอง นะครับประมาณนี้
อ๋อไปมาหลายประเทศมากเลยแล้วแต่ละประเทศนี่มันมีความยากแล้วก็มีอุปสรรคอะไรบ้างอะคะ
ใช่เลย โหจริง บอกก่อนว่าจริงเปิดแล้วแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะแล้วก็มีอุปสรรคเยอะมากตั้งแต่ยัน
ค่ะ
strategy ไปยันแบบว่า ก่อนจะจัดงานหรือก่อนจะจัดการ
ค่ะ
launch ใช่มันมีอุปสรรคเยอะมากเลยแล้วก็
ค่ะ
เราก็เรียนรู้นะครับแล้วก็มันไม่ง่ายแล้วก็จริงๆแล้วมันมีบางประเทศด้วยที่เราต้องมีการ relaunch
ค่ะ
เพราะว่าการ launch ช่วงแรกเนี่ยเราไม่ได้เข้าถึงคนที่เป็น local จริงๆ การขยายไปต่างประเทศแล้วกันนะหลายๆหลายๆสตาร์ทอัพในไทยหลายๆเจ้านะครับก็ติดปัญหาในเรื่องของการที่เราขยายไปต่างประเทศเหมือนกัน เพราะว่า insight อะไรมันต่างกันมาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตลาด Southeast Asia เนี่ยมันเป็นตลาดเขาเรียกว่าปราบเซียนเลย เพราะว่าภาษาก็ไม่เหมือนกัน culture ก็ไม่เหมือนกัน หรือว่าพื้นฐาน background ของคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ GetLinks มีเนี่ยเหมือนเป็นประเทศประเทศหนึ่งขึ้นมาแล้วกันในประเทศประเทศเล็ก ๆ ที่จริงๆแล้วเป็นประเทศเดียวกันแต่อยู่ในแต่ละประเทศนะครับก็คือประเทศที่เรียกว่า Technology Talent นั่นเองนะครับ Developer จะพูดภาษาเดียวกัน Designer จะพูดภาษาเดียวกัน Digital Marketing จะพูดภาษาเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามใน Southeast Asia เราเลยเห็นจุดมุ่งหมายตรงนี้เราเลยใช้ตรงนี้เป็นแกนหลักในการไป ขยายในธุรกิจในประเทศอื่นๆนะครับผมคือเราไปโดยพื้นฐานที่ว่าเราไปในหลาย ๆ ประเทศก่อน แต่เรา test เบื้องต้นก่อนว่าประเทศนี้จริง ๆ แล้วมันเหมาะสมกับเราไหมนะครับผมไม่ใช่ว่าดึงดันว่าเราจะไปประเทศนี้เราต้องไปให้สำเร็จไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ เรามี culture ของการทำ lean startup ที่ค่อนข้างดีมาก คือเรา test ทุกอย่าง แล้วก็อะไรที่มันไม่ work เนี่ยเราพยายามจะเรากล้า fail แล้วเราก็เรียนจากมันในเวลาอันสั้นมาก ๆ เพื่อจะมา develop แผนใหม่ ในการที่เราจะต่อยอดไปในประเทศอื่นๆนะครับก็คือการไปแต่ละประเทศเนี่ยก็มี logic ของมันนะครับผม เช่น เวียดนามกับอินเดียเนี่ยเราไปเพื่อหา talent เป็นหลักนะครับผมถ้าลองลงไป research ดีๆก็คือว่าเวียดนามจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีbackground ทางด้านการเป็น software house ที่ค่อนข้างเยอะมาก คือเป็นบริษัทที่สร้างเทคโนโลยีให้กับบริษัทอื่นๆนะฮะรวมถึงในประเทศอินเดีย มีบุคลากรที่สามารถพูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว outsource ให้กับประเทศอื่นๆ หรือทำฟรีแลนซ์เนี่ยในเรื่องของการทำ build เทคโนโลยีหรือ build platform ด้านเทคโนโลยีเนี่ยสองประเทศนี้ก็เลยไปด้วยบุคลากรนะครับ ส่วนสิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เป็นประเทศที่มีการออกกฎหมายที่ดีมาก ๆ ในการจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือว่า SME ขนาดกลาง หรือว่าเทคโนโลยี company ขนาดใหญ่เนี่ยจะล้วนไปจดบริษัทที่นั่นทั้งนั้นนะครับ มันก็เลยเป็นศูนย์รวมเป็น hub สำหรับการจดทะเบียนบริษัทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย candidate pool กับด้วย pool ของบริษัทเนี่ยมันก็เลยสามารถ match กันได้ ส่วนเกาหลีเนี่ยเราไปเพื่อเอา skill set ตัวหนึ่งอะที่เกาหลีเก่งมาก ๆ เลยคือในเรื่องของ data scientist แพลตฟอร์มในแต่ละประเทศเหมือนกันในเชิง global platform แต่ว่าภาษาที่ใช้ landing page ที่เราใช้หรือวิธีการสื่อสารกับเขาเนี่ยให้มาใช้แพลตฟอร์มเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับผมอันนี้มันก็เลยกลายเป็น barrier entry ของเราด้วยว่า จริงๆ แล้วถ้าบริษัทในอเมริกาเนี่ยที่ทำลักษณะเดียวกันเนี่ยแพลตฟอร์มคล้ายๆเราเนี่ยเข้ามาในนี้ปั๊บเขามีหลาย ๆ บริษัทที่กลับไปแล้วนะฮะเหตุผลเพราะว่าเขาไม่ต้องการจะ localize มันใช้พลังเยอะกว่า แต่ว่าในมุมเดียวกันถ้าเราสามารถเข้าใจและเข้าถึงในประเทศนั้นๆได้เนี่ยสามารถเป็นผู้เล่นที่ใหญ่มากในประเทศนั้นๆได้ เพราะว่าเราเข้าใจอย่างแท้จริง ครับใช้เวลามากกว่า copy paste นี่เคยทำมาแล้วแล้วกัน เราก็ learning เหมือนกัน copy paste นี่ไม่ work ฮะ เพราะว่าเราไม่มีการ co-create ไม่มีการ co-partner กัน แล้วก็ไม่มีแผนในการที่เรา develop strategy ในการ hyper localize ลงไปใน level ของ operation เรามีทีมที่เรียกว่า business expansion เลยนะครับผมแล้วก็ดูแลในเรื่องของการที่เราไปขยายประเทศโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาคือการเข้าใจตลาดอย่างชัดเจนนะครับหา local partner นะครับผมแล้วก็สร้างดีลเพื่อไปขยายตลาดเหล่านั้นนะครับผมตลาดไหนที่มันไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยเราก็จะถอยกลับมาหลังจาก phase research แต่ว่า phase ที่หลังจาก research แล้วเราก็พยายามจะหา partner ในการขยายตรงนั้นอย่างก้าวกระโดด คือเรา operation ของแต่ละทีมเนี่ยเช่นเวียดนามเนี่ยนะครับก็จะมี operation อยู่ประมาณไม่เกิน 5 คน สิงคโปร์หรือว่าตัวฮ่องกงเองเนี่ยไม่ถึง 5 คนด้วยซ้ำเหตุผลเพราะว่าเราเป็น platform base ทุกอย่าง interaction เกิดขึ้นในแพลตฟอร์ม แต่ว่า ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่มายในการทำออฟไลน์นิดหน่อย เพื่อให้เกิด operation ตรงนั้นในการดูแลลูกค้าของเราจริง ๆ
การบุกตะลุยไปยังต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการหา partner และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือต้องมีวิธีที่สร้างสรรค์ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างที่ไปสิงคโปร์อะค่ะ เห็นว่าไปร่วมกับ InnoFest Unbound นี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้จริงๆแล้วอ่ะในวิธีการทำการ launch event เนี่ยหรือว่า launch product ของเราเนี่ยคือมี
ค่ะ
2 แบบแบบหนึ่งคือเราทำเอง
ค่ะ
ก็จะเหนื่อยหน่อยแต่พอเราเรียนรู้มาจากประเทศก่อนหน้านี้ที่เราไป
อืม ค่ะ
พยายาม launch มาแล้วเราก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการคือเราสามารถไป คล้ายๆว่าไปร่วมกับ partner ของเราในแต่ละประเทศสำหรับสิงคโปร์เองเนี่ยก็จะเป็นตัว InnoFest
ค่ะ
นะฮะที่เป็นงานใหญ่เลยของ Startup นะแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราไปให้
อืมค่ะ
benefit เขาแล้วก็ไปแชร์ความรู้ใน stage หนึ่งที่เรียกว่า HR Technology
ค่ะ
ในงาน InnoFest นั่นเอง ก็เลยเป็นการ
อืม
announce ไปด้วยว่า product เราหรือว่า GetLinks เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วนะ
สิงคโปร์หนึ่งในประเทศอาเซียนที่มีขนาดเล็ก แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับประเทศขนาดเล็กคือการขยายงานง่ายค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นศูนย์รวมของแหล่งเงินทุน และมีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากมาย ที่สำคัญมีบริษัทต่างประเทศมากมายเข้ามาขยายฐานธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Apple สิงคโปร์จึงเป็นหมุดหมายสำคัญที่สตาร์ทอัพสัญชาติไทยอย่าง GetLinks ขยายงานไปด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เรามาอยู่กันที่นะฮะ The Working Capital นะครับ เป็น Co-working Space ขนาดใหญ่นะฮะอยู่ที่สิงคโปร์นั่นเอง อยู่ใจกลางเมืองเลยในโซน CBD นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูทีมสิงคโปร์ของ GetLinks กันนะครับ
I'm the head of markets. My day-to-day responsibility is to launch what we have in Bangkok to other cities, and one of the cities that we are very, very interested in is currently in Singapore. So we work in one of the most beautiful co-working space in Singapore. It's called the Working Capital. The reason why it's so important to be in a co-working space, especially in Singapore, is you have a good community here. There are a lot of different startups that here that can connect you with people you want to know in the community. We actually have a couple of clients in this co-working space, and we actually have people that are looking for jobs that in the co-working space that apply to GetLinks as well. And I think that's really, really important for any startup, that wants to kind of bootstrap and keep the cost low, but also have a very good and comfortable environment to innovate and be creative with the team itself. Right now in Singapore, our team is, we currently have only 4 members, and the core team here in Singapore are only salespeople, so making sure the experience of our customers in Singapore are taken care of and localized. We currently work with over 150 companies, and we have, as of today, about 13,000 active users on our platforms.
ความสำเร็จกับการขยายไปประเทศที่พร้อมอย่างสิงคโปร์ ใครๆก็คงคิดว่าง่ายใช่ไหมล่ะคะ แต่ในวันแรกของการมาเยือนกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ
I'll share with you a few examples of why we failed initially when we came to Singapore. When we first came to Singapore, we thought that in Singapore there are a lot of job seekers, a lot of people are looking for jobs, especially in the technical sector. They want to work for a company that they believe in their product, they believe in their vision, and not so much about the salary. And because of this, it changes the whole way of how we want to market ourselves. We don't market jobs that pays high salary, for example. We market jobs that have great vision, have great product, and this is how we are able to attract different kinds of job seekers on our platform. Biggest problem for any startup that wants to expand to other countries. We have offices in 4 different cities right now, and especially for me who is in the expansion team, every single day you need a lot of coordination with the teams in Thailand, in Hong Kong, in Vietnam, and in Singapore. We try to set up processes that allow people to reach out to anyone in anywhere, in any department, in any city, to kind of connect directly. And we use a couple of tools and softwares on the platform. One of the tools we use are Slack and Skype, where we are able to do video conference call every week.
We've got the license already for the recruitment, so we are on track.
The way on how we want to approach this is this month we've started off the week with a regional call where every single managers from every city will hop on a call, and we'll discuss a sprint target. So basically what a sprint target means is you set a target for the week, and we'll all review it together on Friday evening before we end the week. This is great because it allows us to be connected on the same goal in different city.
อีกหนึ่งปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการขยายงานไปต่างประเทศก็คือเงินทุน พวกเขามีกลยุทธ์ในการหาเงินทุนอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
ระดมทุนเนี่ยมันมองได้ 2 มุมนะครับ ซึ่งเรายอมรับเลยว่าเราเคยมองในรูปแบบเดิมด้วย คือระดมทุนมันคือการหาเงินพูดง่ายๆนะฮะหาเงินก็คือว่าเราต้องการเงินมาทำอะไรบางอย่างในแพลตฟอร์ม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองอีกแบบหนึ่งคือการระดมทุนเนี่ยมันคือการหา partner นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องมองดีว่าชุด management ชุดทีมที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเองก็ตาม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทีม management ก็ตามเนี่ย ถ้าเราเอาใครเข้ามาบริษัทถึงจะมีคุณค่ากับลูกค้ามากขึ้น นะครับผมคือเราต้องมองลูกค้าหรือมอง user เป็นหลักก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอาเข้ามาทั้งหมดเนี่ยเราหา partner เข้ามาจริงๆเราไม่ได้หาแค่เงินทุน เราหา strategic partner คนที่เข้าใจในกลุ่มธุรกิจ การ recruiting มาก่อน หรือกลุ่มที่เข้าใจในเรื่องของการเทคโนโลยีว่าจะสเกลไปยังไงมาก มากมากขึ้นเข้ามานะครับหรือกลุ่มที่มี connection ในประเทศที่เราอยากจะไปขยายในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการทำ strategic partner ในหลายรูปแบบ แล้วในขณะเดียวกันเราถึงค่อยคำนึงถึงแบบ 2 ว่าโอเค ถ้าเรามีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเนี่ยแล้วเขาสามารถช่วยเราได้ เราสามารถช่วยเขาได้เนี่ยตัวเงินที่เราคุยกันเนี่ยถึงจะมา match กันว่า valuation ที่เขาให้มูลค่าของเราในบริษัทเนี่ยเป็นที่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ ก็เอา value นำออกไป pitch ให้กับคนที่เขาเข้าใจคุณค่าของเราจริงๆ แล้วก็เอามาต่อยอดในธุรกิจของเรา จริงผมมีคำจำง่ายๆด้วย แล้วก็จริงเป็น methodology ส่วนตัวในการใช้ชีวิตบวกกับการทำงานในมุมมอง startup ด้วยครับคำแรกคือคำว่า dare dare คือการกล้าก่อนนะ dare คือถ้าผมคุยกับคนที่อยากจะออกมาจากงานประจำเนี่ยคำถามแรกคือ dare หรือเปล่า how dare are you นะก็คือว่ากล้าที่จะออกมาทำตรงนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผมกล้าที่จะแก้ปัญหาในมุมที่ไม่ใช่แค่ดีกว่า แต่ว่าแตกต่างคำที่ 2 คือคำว่า care นะครับผม care คือเราแคร์ได้หลายมุมมองมากเลย คือเราแคร์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เราแคร์ใน 2 เรื่องจริงๆในการทำธุรกิจเนี่ยแคร์เรื่องแรกคือเราแคร์บุคลากรในองค์กรของเราจริง ๆ ในแบบที่มันมีความเป็นมนุษย์จริง ๆ คือ เรารู้สึกว่าคนเราเนี่ยถ้าเขามี vision เราก็อยากจะเข้าใจ vision ของเขาส่วนตัว แล้วถึงจะเอาส่วนนั้นมา match กับ vision ของ company เรานะครับอันที่ 2 คือเราแคร์ลูกค้าอย่างแท้จริง อย่างที่ผมบอกในตลอดมาคือเราแคร์เรื่อง value ที่เราพยายามจะสร้างให้ลูกค้าจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแคร์ในจุดนี้มากๆ ในการทำสตาร์ทอัพนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของแชร์ dare care แล้วก็แชร์ สุดท้ายคือเราต้องให้ฮะ คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการที่เราได้รับอย่างเดียวนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องแชร์ไปในหลาย ๆ เรื่องด้วย เช่น ผมไปเปิดตลาดต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราไปให้ก่อน เราไปให้ value กับเขาก่อน เราถึงจะมาคิดว่าแล้วสิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับผม หรือไม่ว่าการใช้ชีวิตทั่ว ๆ ไปเองก็ตามนะครับผมเชื่อในการให้จริง ๆ ผมเชื่อในการแบ่งปันจริง ๆ ผมเชื่อในการที่ผมมีโอกาสไปพูดในหลาย ๆ ที่ในแชร์ประสบการณ์ที่มันเป็นประสบการณ์ที่ขรุขระจริง ๆ เพราะว่าคนหลาย ๆ คนจะได้รับ value ตรงนั้นไป แล้ววันหนึ่งเนี่ยสิ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะ circle back กลับมาเองก็ตาม แล้วก็ทุกครั้งที่เราแชร์เนี่ยเราจะตกผลึกเป็นบทเรียนที่เราได้จากการที่เรา dare care share มาจริง ๆ ก็สุดท้ายนะครับก็คือฝากถึงน้องๆหรือพี่ๆในรุ่นต่อๆไปที่จะมาต่อยอดในเรื่องของสตาร์ทอัพหรือธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีในอนาคตนะฮะ คือหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสเริ่มต้นนะฮะผมก็เลยขออนุญาตให้คำถามคำถามหนึ่งไว้แล้วกัน ที่มันเป็นตัวกระตุ้นให้เราสามารถเดินหน้ามาโดยที่ไม่กลัวอะไรเลยเหมือนกันนะครับคือหลายๆคนเนี่ยมาถามผมเป็นพันคำถามเลยว่าทำยังไงถึงจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ทำยังไงถึงจะเข้าใจลูกค้าทำยังไงถึงจะหา Co-founder ได้ทำยังไงถึงจะสามารถเติบโตได้อย่างนี้ทำยังไงถึงจะขยายไปในต่างประเทศได้นะครับผมแต่ผมมานั่งคิดดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันมีแค่คำถามเดียว ที่มัน มีคุณค่าจริงๆแล้วมันทำให้เกิดการตัดสินใจจริงๆในเรื่องของการ มาทำธุรกิจ entrepreneur หรือว่าทำ startup นะครับคำถามนั้นมันคือว่าคุณอยากได้มันมากแค่ไหน How much do you really want it นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากได้มันจริงๆอ่ะหรืออยากแก้ปัญหามันจริงๆในมุม startup เนี่ยนะหรือเห็นถึง value ของมันในการสร้างโลกใบใหม่จริงๆนะในอนาคตเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตามไม่ว่าด้วยคำถามอะไรที่มันจะมาหยุดอยู่ก็ตามอ่ะ คุณจะเริ่มต้นทำมันเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองถามตัวเองวันนี้ว่าถ้าอยากได้มันมากพอเนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าและแตกต่างแล้วก็มาร่วมสร้างโลกใบใหม่ด้วยกันดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณป๊อปและทีม GetLinks สำหรับวันนี้หวันก็หวังว่าคุณป๊อปจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนให้มองมุมต่างอย่างตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือที่เราเรียกกันว่า Niche Market หาจุดร่วมของตลาดโลกให้เจอและพุ่งออกไปให้ไกลกว่าที่คิด แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้หวันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ